ไอ้นั้นมันนี่ก่อนเนี่ยแย่คือควงน้อยมาแย่นี่ก่อน เอาไอ้ควงมาอย่าแก้สูตรผม แก้ไม่ได้สูตรผมท่านแก้สูตรผมต่อหน้าผมเลยอย่าอย่าทำอย่างนั้น เอาควงน้อยมาแหลมแหลมเหล็กแหลมเมื่อเช้าก็ได้ ผม
แน่นอน
ไม่แก้สูตรผมไม่ได้ผมทำมาผมหาสูตรกว่าจะเจอ ช่วงล่างนะห้ามเถียงเลยผมทำเป็นหมื่นคันแล้ว เนี่ยลูกปืนล้อเนี่ยลูกปืนล้อใน YouTube อ่ะอ๋อใน Facebook ก็มีคนดูถึงประมาณสองล้านคนตัวนี้ ในอูจา ต่อลูกปืนล้อเนี่ยไม่รู้ใครบ้ามาดูถึงสองล้านคน นี่ลูกหมากเนี่ยสารถทำขายต้องเอายางหุ้มมาใส่แล้วเอาใส่จาระบีแล้วใส่เข้าไป ไอ้สารัฐนี่ต้องรัดทำวิธีย้อมนะ ผมย้อมเก่งดีก่อน เอาจริงผมตัวทำขายเลยแหละ ไม่ทันฉีดเข้านี่ยัง
เข้าแล้วครับ
แกะออกมานะ
แกะแล้ว
ถอดนี่ออกมาไหม เดี๋ยวให้ YouTube เห็นด้วยเดี๋ยวโหไม่ให้เห็นเลยไหนแกะไหนแกะไหม
นะ
เดี๋ยวไม่ได้แปดสิบบาทอีกเออพออย่าวางขาด
นี่เหรอ นี่ไง โอเคครับ
ขีดแล้วเนาะ
เรียบร้อยแล้ว
พอเอาถอดนี่ออกมา เห็นไหมแก้สูตรผมตัวหน้าผมนี่หักห้าสิบบาทนะ
แล้วคิดสบายใจ
แรง จริง เอาแหวนเอาแหวนมารองมา
อ้าว
อันนี้ทำเนี่ยมีคนเลียนแบบไปเยอะ ไอ้ตัวผมทำดันเนี่ยมีคนเอาไปเลียนแบบขายตั้งสองพันบาทเอาแหวนมารองแหวนใหญ่ๆยกมาทั้งกล่องเลยครับ ตัวนี้ดีที่สุด ในประเทศไทย ที่ซื้อมาห้าร้อยพันห้าทิ้งหมดแล้ว
อันนี้ไว้ทำอะไร
ดันลูกสูบเบรกไงทำเอง
อ๋อไอตัวดันลูกสูบ
ครับผมออกแบบมากว่าจะคิดได้ผมทิ้งมันเป็นร้อยเนี่ยทิ้งมันเยอะแยะเนี่ยเอามาดูเนี่ยจะทิ้ง นี่เอามาดูนั่นเนี่ยเอามาให้กล้องมาเห็นหน่อยตัวทิ้งอ่ะ อันนั้นผิดสูตรอันนี้ใช้ได้เหมือนกัน อันนี้ก็ใช้ได้ไอ้ที่ซื้อมาก็มีในแหวนเอาแหวนตัวใหญ่มันเท่าดีพอเกพอกันไหม
อันอันนี้คือ perfect สุดแล้วใช่ไหม
ไม่แหวนนี่มันมันจะหมุนไงจับไว้นะ จับอันนี้ไว้นี่เอาแหวนมาใส่ เอาไม่หันนี่มาตั้งขึ้นเนี่ยแหวนเนี่ยมันจะใส่เวลาใส่แหวนเข้าไปมันจะหมุน มันจะดันได้ทั้งหมดเลย ถ้าเชื่อมติดแล้วมันมันจะไม่นี่ใส่เข้าไป โอ้เสื้อน่ากลัวว่ะ แบบเอาปิดบังรอยสักหน่อย
ครับใช่สุดทางเลย
ไม่ พวกมาจากนั้นผมเอา มันพามันเมาแล้วผมเลยเอาเป็นซินเทหน่อยวิ่งหางจุกตูด ก่อนพวกเขมรอ่ะเมาแล้วก็บอกยิงไม่ได้ไปเข้าบอกเอาเบนซินเทด้วย เจอเขาเจอยิงแล้วเจอลูกด้านไง แล้วเขาคุยคุยใหญ่คุยโต บอกเป็นซินเทด้วยเดี๋ยวกูจะลองดู เป็นซินจุดไม่ไหม้กูจะกราบมึงเลยแหละ แต่เตรียมเตรียมไว้ในเอวสองสองลูกเลยนะยังไงกูไม่ได้ยังไงกูก็ถอดโยนเลย ไม่อยากไม่ได้คุยถึงเรื่องนี้เลยแค้นที่ผายเลยเรื่องนี้ เอาถูกยิงไม่เข้ามันก็ไปขู่คนอื่นใช่ไหมหามันนั่งเหนียวมันเดินเงี้ยเต็มถนนเลย เอาจริงครับ เลยช้าช้าช้าถ้าแรงมากเดี๋ยวมันดันเปิดฝาแล้วบอก เดี๋ยวเปิดฝาก่อน ต้องเปิดฝาให้มันออกหน่อย น้ำมันจะได้อย่าลืมปิดขึ้นเด้อเดี๋ยวลืม ไม่เป็นไรทำไปเจ้าของรถเขาไม่อยู่ไม่เป็นไรหรอกทำเรื่อยๆเจ้าของรถกลับบ้านไปแล้วครับ สองเก้าห้าเก้ากรุงเทพครับ ไปเฮียอย่ามีปัญหาเยอะ ได้แล้วบ่
นะครับ
จานเบรก เนี่ยมาดูจานเนี่ยพี่ถ้าไปเจียมันไม่เหลือหมดช่างมาเจียมาแล้วจนเละ
ใช่
เออ หลังก็ถอดโยนทิ้งซื้อใหม่ใส่ รถให้ลูกค้าไปเลยก็ได้ง่ายจะตายแค่นั้นเองง่าย ไม่พระนุนอย่าเพิ่งใส่อย่าเพิ่งใส่ ทำทีละข้างทฤษฎีผม อืมเผื่อเจ้าของรถเขาจะเปลี่ยนใจ เอาเนี่ยใส่ไป เอาแบบเดิมมาวัดแต่ตัวเดิมไหนตัวเดิมเกี่ย
อยากที่ไปไหนอ่ะ
เอานั่นไม่เป็นแผ่น ไม่แผ่นอ่ะแผ่นใส่แผ่นเก่าด้วยนะแผ่นนั่นนะครับเอาจาระบีมาจาระบีสีขาว ครับทาไป ไอไอแผ่นรองดิสเบรกจะอยู่ข้างในครับอันนั้นอยู่ข้างในครับอ่าอยู่ข้างใน ครับ บางทีอาจจะใส่ไม่เข้านะมันมีอยู่แล้วเออถ้าเข้าก็ใส่ไป
มันมีมาพี่จ๊ะ
เออมีแล้วก็ใส่เข้าไปเลยลองใส่ดูก่อนทาทาจาระบีก่อน เยอะๆเลยไม่ต้องเสียดาย อ๋อลองใส่ตัวนอกดูก่อนเนี่ย ไอแผ่นนั้นเอาใส่ตัวไหนตัวตัวหนึ่งเออลองดูก่อนครับ ใส่ได้ไหมได้ใส่ไปใส่ข้างในก่อนครับลองดูเสียดายของเก่ามันของเก่ามันดีกว่า
เจออาจารย์ ยูทูบ ไป จบเลย
อาจารย์ดอกผม
ไอ้ข้อคิดมันง่ายใครจะเข้า
โอ้ยเขาเยอะลูกค้าประจำเขาเยอะ เอาขายยางเขาด้วย นี่ตัวหนึ่งอีก
ก็มีแต่พวกนั่นแหละมั้ง
อ๋อเขาเข้าอยู่อย่างอูผมคนไม่เข้าหรอกผมพูดมากเขาไม่อยากเข้าผมจะได้เพราะลูกค้าประจำ ขายจรไม่เข้าหรอกอย่างช่างเหมือนกันมีใครอยู่กับผมได้ผมเรื่องมาก เอาจริงระดับช่างใหญ่แล้วมานั่งสอนเขา
อ่าเรื่องที่เราเรื่องมาหรืออะไรมันมีเหตุผล
โอ้ยใครจะไปฟังเขาช่างใหญ่ทำงานมายี่สิบห้าปีแล้วใครจะมาเชื่อผมล่ะเออ ไอ้ไอ้พี่ยังไม่มาเลยเนี่ยเดี๋ยวเรียกมา เอาจริงๆ แต่นี่เขา เขาเข้ากันแล้วเลยเออ โดนด่ามาเยอะเมื่อเช้าก็แพ้ผมถอดเบรกมือเนอะ อย่า แพ้ผมแล้วนะ ต้องบันทึกไว้เลยผมคนทำพาทำเบรกมือไอ้อีซูเช้าเนี่ย ไม่มีทางอ่ะอย่าหวัง เอาจริงครับไม่ใช่ดูถูก ถามว่าผมเก่งไหมไม่ได้เก่งหรอกเพราะกูทำมาสามสิบห้าปีแล้วไม่เก่งได้ยังไงเอาใส่เข้าไป
ทำจนเหนื่อย
ขายนาไปสามสิบไร่อยู่เนี่ยอย่าพูดเลยอายเขา เพิ่งไหมสูตรนี้ ล็อกให้แน่นเลยครับ
work work ครับ work เลย
ล็อกให้แน่นแล้วก็ใส่ล้อเลยครับ ต้องทำทีละข้างเผื่อเจ้าของรถเขาเปลี่ยนใจไง
ใส่ข้างเดียวพอเขาว่างั้นหรอ
ไม่เขาเปลี่ยนใจเราใส่ล้อคืนเมื่อวันก่อนอ่ะ บอกอย่าไปทำผมลงลิฟต์เลยเมียเนี่ยน่าเสียเลย เอาก็พี่ยังไม่อยากทำไงพี่ด่วนแม้ทำลูกหมากจะเอาสองหนึ่งชั่วโมงให้เสร็จผมบอกโอ้ ผมถอดล้อแล้วพี่จะไปไงได้ผมตอนมาอีกรอบหนึ่งผมเลยว่าให้ ผมถอดล้อหมดแล้วถอดลูกหมากหมดแล้วพี่จะไปไงได้เออ ใช่ไหมล่ะเออผมบอกเนี่ยสลักเบรกค้างนะ ชี้บอกยังเขาเข้าใจเออ จะไปร้านอื่นสองร้อยผมทำให้ฟรีเขายิ้มแฉ่ง ย้ำเบรกให้ตึงก่อนครับ เอาไม้ย้ำอ่ะ ไม่ต้องเข้าไปรถไปย้ำเบรกก่อนไปเหยียบเบรกก่อน ไม้เอามือย้ำทฤษฎีผม ไอ้ตัวเนี้ยผมถอดบ่อยเดี๋ยวก่อนอ่ะ อยู่กรุงเทพเลยตัวแกให้ถอดมาอัดลูกยางเอาเนี่ยพวกเนี้ย ต้องมีร้านประจำพวกเนี้ยถอดมาแล้วอัดเปลี่ยนยางหุ้มอ่ะ
อันนี้มันของเบสิก
ครับไม่เปลี่ยนถอดอัดเป็นยางหุ้มอาจจะระบีซื้อลูกยางนี่มาใส่ใหม่แค่นั้นอ่ะ ดูสวยงามพวกนี้ต้องพ่นใหม่ ผมนั่งล้างอยู่เฮ้ยผมล้างล้อหนึ่งวันเนี่ยล้อสี่ล้อเนี่ย บอกพี่มันสะอาดแล้วฮือล้างเถอะ ล้างล้อสี่วันล้างข้างในอ่ะล้างไม่ห้าวันอ่ะ ก่อนจะขายอ่ะ
ราคารถทุกวันนี้มันทำแบบ
ไม่ก่อนจะขายครับไม่ไม่ได้ลงทุนอะไรล้างอ่ะล้างหนึ่งวันไม่ลงทุนอะไรเนี่ยนั่งแซะตัวหนังสือนี่แหละ
นั่นแหละ มีต้นทุนหมด
เรานั่งล้างผมบอกแต่เวลาเขามาซื้อเนี่ยขายได้จริงๆของเขาแหละ ฉีดน้ำหอมแม่ข้างในหอมจุ้มเออ
มันขายได้อันนี้ยอมรับเลยแต่ว่า
ครับ
ตอนนี้แม่ง ไม่อยากพูดเลย
อย่างพวกนี้ต้องฉีดใหม่สีดำเปดำฉีดคัดซีใหม่
ผมโคตรอยากเลิกทำเลย ราคารถมันดิ่งลงเหวมาก
มันมันดิ่งหมดแล้วครับ ทุกวันนี้ว่าเนี่ย
แล้วมันจัดไม่ผ่านเลย
ทุกวันนี้ว่าได้ให้ขายเลยให้ฟรียังคนยังคิดหนักเลย
จัดไม่ผ่านเลยอ่ะแบบ
ครับ ยากครับ เนี่ยใส่ไปครบเลยไหม
เงินสดเกินแสนไม่มีใครมีปัญญาซื้อ
ครับ เดี๋ยวรอไปครับ เดี๋ยวจะเอา จะเอาร้อยหนึ่ง YouTube ก่อน ไม่
ผมติดตามแล้วเดี๋ยวผมจะนั่งดูบ่อย
ไม่เป็นไรนั่งดูไปผมไม่มีความลับหรอก นั้นมีคนเขาจะมาสืบเรื่องว่าพี่สืบทำไม พี่เอากล้องมาตั้งอ่ะหน้าอูเนี่ยพี่เห็นผมหมดแล้วตั้งฝั่งนู้นก็ได้เนี่ยตั้งไปนู้นร้านน้ำเนี่ยก็เห็นผมแล้วทำอะไร เออต้องมาสืบทำไม ใช่ไหมตั้งบนรถเนี่ยก็ได้จอดรถไว้เนอะตั้งมาเล็งมาวะ นี่ก็เห็นหมดจะเอาอะไร ต้องมาซื้อไว้เหนื่อยทำไมใช่ไหมนั่นใครเดินไปซื้อของใส่หมวกกันนอกกันเขาเห็นหมด เห็นไหมเนี่ยร้านเคียวอ่าเร็วๆหน่อย รถผมจะเข้าแล้วเนี่ย เร็วๆเออ เออบอกเท่าแกซื้อบล็อกลมมาด้วย บอกเท่าแกใช้มือดิ ซื้อบล็อกลมอ่ะ ใจเคี้ยวอยู่ เขาเรียกเถ้าแก่ผมไปเรียกเขาผิดสูตรไม่ท่านต้องเลี้ยวก่อน ต้องใช้ลูกบล็อกครับถ้าเจ้าของรถมาอยู่เอาอะไรทุบก็ได้ไปเอาลูกบล็อกมา
ออกแล้ว
ไม่ลูกของรถอยู่ทำงั้นเราจะไม่ได้ค่าแรงเลย การเบรกพวกนี้อย่าไปเจียนะครับเออ ถ้ามันไม่เรียกว่าช่างมันพออย่างนี้แหละ เรามีตังค์เราเปลี่ยนทิ้งพันเดียวเองจบ ถ้าเจียแล้วบางบางแล้วใช้ไม่ได้ ไอเอาทฤษฎีเราไปขโมยทฤษฎีเราเลย <laughs> เอาค้อนมา เอาค้อนมามาทวง <laughs> อย่าพูดเรื่องนี้อายเขา เดี๋ยวฉีดก่อนเดี๋ยวผมฉีดให้ก่อนเดี๋ยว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 ผมแกะให้ จิ้มมา เออทฤษฎีให้ใครคนอื่นเห็นนะพอไม่มีใครไม่มีอะไรทำนะตัวนี้นะเพราะเออนั่นฉีดไป หน่อยพอแล้ว อันนี้ค้างไหม ถ้ามันไม่ค้างดึงไงใส่นั้นให้เขาหน่อยพอแล้วช่างมัน ดันไป ดันลูกสูบก่อน อันนี้ถอดถอดทีละข้างแล้วก็ใส่ดันลูกสูบก่อนครับ จะง่ายกว่า เดี๋ยวผมยืนฝั่งนี้นะ เดี๋ยวให้ YouTube ก่อนโอ้ยดันไป ไหนดูเครื่องมือเนี่ย เครื่องมือนี่เรานี่เราพันห้าโอ้ใส่ไปอ่ะ เมียนเดียวในโลก อย่าขโมยของผมล่ะ ทำยากด้วยนะ
มีโอกาสเอาเลย
อะทำยากด้วยนะคุณคุณไหมมือไม่ไอ้นี่คุณคุณไหม
ขอบคุณครับ
เคยเห็นที่ไหนไหมเนี่ย
โอ้
เอ้ยขับอีสุต้องรู้สิ ว่ามันอยู่ตรงไหนของรถ
เดี๋ยวต้องศึกษาก่อน
วอไม่ต้องศึกษาหรอกยาวไปนี่เลย ไอ้ตัวที่ซื้อมาก็มีเลยโยนทิ้งอยู่เนี่ยสามสี่ตัว
เดี๋ยวผมจะเอาอีกตัว
เออ
เอาแหวนด้วยเอาแหวนแหวนแหวนเก่าจะแน่นอนก่อนเนาะแหวนใหม่พี่จ่าเก็บไว้ตั้งเยอะ
เอามันทฤษฎีมันต้องหาเรื่องอย่างนี้เลยเห็นไหมสวยงามท่านคอยดูอันนี้หมุนนะเนี่ยเนี่ยนี่มันนิ่มจะหมุนตาม
เออว่ะ
คลายออกหน่อยดิคลายก่อน นี่ให้คลายอีกนิดนึงให้มันจะลงกลางเนี่ยเอามันไป เออมันจะมันจะกินเสมอ ถ้าดันแบบท่านเมื่อเช้ามันจะไม่เสมอเอามือจับนี่ไว้ฮะ
ก็ผมจะเอาแล้วมีไหมพี่จ่าเนี่ยมีเหลือเหลือไหมนี่
บอผมไม่คุยหรอก
อ๋อ มีก็เอา ขายได้
ได้ว่าจะทำขายอยู่ ผมด่าช่างชลบุรีบ้างวันนั้นนะ บอกพี่จ่าทำให้อันนึงอ่ะโอ้ยมึงเป็นช่างไม่น่าโง่เลยเออ เนี่ยฟังดูมึงดูด้วยนะเนี่ยกูด่าผ่านยูทูบไปเลย เออ มันก็รู้ดูสลักไอ้น็อตตัวนี้มาจากไหนเออมันก็เชื่อมไม่พอห้านาทีเป็นช่างอ่ะเออ ใช่ไหม เออ ทำห้านาทีเองตอนตอนคิดอ่ะตอนคิดคิดนานเนี่ยตอนนี้รู้แล้วไง พอเอาตื่นมานี่มันบางใช่ไหมมันดันไม่ได้เออ ถ้าเอาไอ้ตัวที่เขาขายอ่ะมันไม่ใช่เออไอ้ตัวนี้มันพอดีมันไม่มีสูตรเลย แต่ไม่ใช่ว่าง่ายขนาดนี้นะมิดแล้วบ่ เนี่ยยางหุ้มเข้าสวยไหมนะยางเนี่ยเห็นไหมยางเนี่ยมันเข้าสวยงาม ถ้าไอ้ตัวดันหนึ่งยางไม่เข้า ก็ ถอดทีละอันถอดข้างนอกก่อนครับนั่นแหละ
ตอนนี้ทำไม
ไม่ถอดอันเดียวเออไหนก็ได้อันหนึ่งก่อน ที่ ขับใส่ไทยจะมีเยอะหน่อย ไม่ไม่ผิดตัว ผิดตัวไอตัวแผ่นรองดิสเบรกต้องอยู่ข้างในเนี่ยแผ่นรองเนี่ย ครับเนี่ยตัวนี้เอาตัวนี้ใส่ครับนั่นแหละ ไอตัวกันเสียงต้องอยู่ข้างใน เออถ้ามันใส่ยากงัดทิ้งแม่งเลยตัวนั้น แต่ให้เจ้าของรถก็เห็น
โอ้
ครับ
เข้ากลับบ้านแล้ว
ครับวิธีถอดเบรกอ่ะไม่วิธีถอดเบรกนะ อ่ะเบรกนี้เรือหนาใช่ไหม
เซลวัด
เบรกนี้เรือหนากลัวเจ้าของรถเขาไม่เปลี่ยนใช่ไหม
ครับผม
เราก็ถอดตัวที่หมดก่อนให้เขาเห็นก่อนแค่นี้เราก็ได้งาน เอาดูข้างหนึ่งหนาแต่ข้างหนึ่งบาง ของรถจะไม่ยอมเปลี่ยนถอดล้อมาแล้วอ่ะผมบอกเออ เนี่ยเห็นไหมกินหมดไหนมาดูดิ โอ้น่าจะเปลี่ยนตั้งนานแล้วทำบาปมัน แต่ช่างทุกช่างจะเปลี่ยนแต่ล้อหน้าแต่ไม่มีใครถอดล้อหลัง สาเหตุที่ล้อหน้ามันเป็นเพราะ ล้อหลังเอ้ยเออล้อหลังไม่อยู่ไปเลยทิ่มล้อหน้า แต่ผมชอบมันอะทำมาแม่งไม่มีอะไรเลยดูดิ ปีกนกมันอะปีกนกบนอะว่าจะเอาใส่บิ๊กเอ็มนู่นว่าจะเอาเนี่ยใส่นั่นอะ ใส่รถขับกินเหล้าเดี๋ยวทำอยู่ สี่สิบห้าองศาครับ ถึงจะเข้าง่ายแล้วแล้วไม่ต้องสี่สิบห้าองศาครับนั่นแหละแม่นแล้วทุบไปแม่นแล้วช้าๆเดี๋ยวได้คะแนนน้อย เออเอาใส่ไป เอาทาจะมีทานี่บางๆทาแล้วบ่ ทาแล้วก็ขับแล้วแล้วไปเอาใส่ไป
ฉีดแล้ว
ใจเย็นซ้ายขวาจับดิสเบรกไว้
อืมยกมือไปแล้ว
จับดิสเบรกไว้สองมืออันนี้ง่ายนี่โชคดีนะเจอง่ายเจอมันคันไม่ออกนะ ที่ราคาก่อนเนี่ยซวยเลยนะผมจะบอกให้ ดีแม็กวันก่อนเนี่ยโอ้เผาหัวทิ่มเลยเนี่ยค้างอันนี้เกียดเนี่ย เนี่ยคนดูหนึ่งล้านเนี่ยถอดลูกปืนล้อเนี่ยตรงนี้ถอดตรงนี้แหละล้อเนี่ยใน Facebook เอ้ยสองล้านกว่าไม่ใช่หนึ่งล้านแต่ผมไม่กล้าดูอีกนะ ลองไปหาดูใน Facebook ผมยังอยู่ไหม ไม่ทันเอาลูกบล็อกมาอย่าใช้งั้นไปเอามา เอาลูกบล็อกสิบสี่ดำแข็งมาเลย
นี่ถือว่าระดับ
ไปทำตาม
ระดับเทพเลยนะ
ไม่อย่าไปทำอย่างนั้น เราต้อง
โอ้โห
ต้องขันในนี้ด้วย
ไม่
ถอดไม่ถอดเราต้องขัน
ผมเพิ่งเห็นนี่แหละที่เปลี่ยนผ้าเบรกดูง่ายที่ผายเลย
ไม่น่าให้คะแนนนะตรงนี้นะมันง่ายเกินไป ร้านอื่นไม่ทำงี้นะ
ใช่
ใช่ไหม
ลูกน้องผมยังไม่ทำเลย
เออถูกเขาไปอะไรเขาเขาก็ไม่รู้ไอ้เราบอก
มีลูกน้องอีกคนหนึ่งอยู่โคราชอะให้มันคอยทำ
คัน คันทั้งสองตัวเลยนะบนเลย
โอ้โหแม่งเปลี่ยนผ้าเบรก
นั่นแหละ
คันหนึ่งล่อไปครึ่งวันเนี่ย
โอ้อันนี้กี่นาที อยู่ที่ช่างด้วยช่างก็ทำเก่งข้างบนด้วยครับถึงไม่ถอดเราต้องเช็ค
แต่ไอ้ที่งัดนี่ไอ้ที่ดัน
อ๋อ
บล็อกนี่สุดยอดเลย
ไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะได้เลยผมลองผิดมาเป็นเกือบยี่สิบตัวไอ้ที่ซื้อมาเขาก็มี
ดูเหมือนง่ายแต่ว่าทำออกมาแล้วได้ใช้แบบ
โอ้มันใช้งานสุดยอด นู่นเนี่ยไม่แรงยกคลาสกันเนี่ยหมุนเนี่ยสามร้อยหกสิบองศานะผมทำ ทำไว้รถอะยกเกียร์นะสบายเลย ไอ้เกียร์นี้อย่าให้ยกนะ แม่งยี่สิบห้าทีรถมาแล้ว ผมต้องดึงช่างหนีอ่ะบอกโอ้ช่างทำงั้นไม่ได้ ค่าแรงพันหกคุณยิงยี่สิบห้าทีใครจะให้คุณ น็อตอยู่แปดตัวมากน็อตหัวหมูเกียร์ไตตาร่าเนี่ยเออเออไททันเนี่ยนะ
ดูเลยคันละร้อย
ไม่มันยิงแบบปืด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 หล่นตุ๊บไอ้บ้า โอ้โหเจ้าของรถมองหน้าอย่างนี้แหละอ้าปากค้างอยู่ มีอะไรให้เดี๋ยวดูโอ้สปริงเนาะได้แล้วได้แล้วช่างย้ำเบรกไปย้ำเบรกก่อน
เรียบร้อยแล้วครับ
ย้ำแล้วกันพลาด เพราะผมเคยไม่ย้ำแล้วใจเย็นโอ้โหไปยกดูดิ
โอ้พี่จ่า
เออสิบปีที่แล้วผมก็ทำอย่างนี้ ตอนนี้กูเดินไม่ไหว <laughs> บอยกล้อไม่ขึ้นที่ไหนอ่ะมือยกเงี้ยไม่ขึ้นเดี๋ยวบอกโอ้
ไม่ได้ ผมแค่อายุแค่สี่สิบกว่าผมยังทำไม่ได้ไอ้ยกเนี้ย
อย่าเลย โอ้ ผมไม่ได้แล้วหมด
หัวเข่าแม่ง
บอ ใครทำไงทำเออ ใครจะมาใครจะมาหาเรื่องผมมึงไม่ต้องมาหาหรอกอีกสองปีกูก็ตายแล้วเออ โอ้ไม่ต้องมาหาหรอกเออ
ด่าเลยเอาเลยมึงด่า
คนเขาก็ยิบยิบ
เราเราจะสบายใจ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
จริงๆทุกวันนี้ถ้ามัน
เราไม่ต้องมาหาเรื่องหรอกเดี๋ยวสองปีกูก็ตายแล้ว
ถ้านอนเฉยๆแล้วตื่นมาแล้วเจ็บตัวนะนั่นแหละ
นี่ นี่ ไอ้ทั้งเบาหวานทั้งความดันเนี่ยเห็นไหมสี่คนเนี่ย อันนี้เก่งที่สุดในสุรินทร์เนี่ย ออกไฟ อันนี้เรียนช่างไฟไม่จบ ต่อยครูเทคนิคอันนี้เนี่ยมึงเห็นเลยเนี่ยจ้องดูเนี่ย ต่อยครูเทคนิค ผ่านมายี่สิบปีเอาลูกชายไปฝาก ฝากครูช่างไฟลูกชายจบวิศวะเป็นการไฟฟ้าสุรินทร์เนี่ย ครับไอ้คนที่สองนั่นเรียนปวชหกโรงเรียนไม่จบ ไปไปศรีปทุมหมดไปเกือบสองล้านไม่จบ มาจบราชภัฏสุรินทร์จบก่อนลูกชายมันมันสองปีมั้ง ผมบอกมึงทำไมมึงไม่เรียนห้องเดียวกันเลยวะไล่เป็นเพื่อนกันไปนี่เอานี่จริงดิ เป็นอะไรรองนายกนายกอบตอยู่โรงท่าเสม็ดเนาะ เรื่องจริงไม่ใช่พูดเล่น
หมดไปสองล้านเรียนไม่จบ
ว่าคืนเนี่ย
ไม่จบก็รู้จัก
จบที่ราชภัฏสุรินทร์เนี่ย เสร็จแล้วครับเบรกล้อกันแล้วแล้วครับแล้วบอกล็อกอ่ะ โอ้